หมดพลังทำยังไงกับปัญหาที่มีอยู่นะคะ ลุกใหม่สู้ใหม่เทคนิคที่2ก็คือเรื่องการโฟกัสสิ่งที่เรามีและรู้จักขอบคุณนั่นเองค่ะ เรื่องนี้มันได้ผลจริงๆนะคะ มันได้ผลมากของจริงจะใช้เทคนิคการเขียนนะคะ ลองทำมาแล้วระยะเวลาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะ คือใหญ่ๆเลยแล้วมันก็มีผลต่อชีวิตจริงๆด้วยนะ การที่เรามองเห็นสิ่งที่อีกด้านหนึ่ง ของเรื่องเรื่องนั้นนะคะ เวลาจริงจะเปรียบเทียบแบบนี้นะคะว่าเวลาเราไปดูของหรือซื้อของหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราเลือกของอ่ะ เราจะมองหาอะไรก่อนคะ เราจะมองหาที่มันเป็นตำหนิก่อนถูกไหมคะว่าของนี้มีตำหนิ รับได้รับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันค่ะ พอเรามีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเจอสิ่งที่มันไม่ถูกใจปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นรอยตำหนิของเขาขึ้นมาทันทีเลย เป็นแบบเป็นจุดขึ้นมาทันทีแบบชัดมากอะไรเงี้ย แต่วิธีการของชิงก็คือชิงจะดูโดยภาพรวมนะคะ ลองดูในมุมอื่นเหมือนงานศิลปะ คือมุมอื่นเนี่ย มุมนี้มันอาจจะมีรอยบิ่นเล็กๆนะคะ แต่ในมุมอื่นเนี่ย เฮ้ย มันก็เก๋แล้วมันก็สวยงาม มันดูมีความคลาสสิก มันดูมีเอกลักษณ์นะคะ เหมือนกัน วิธีการเปรียบเทียบการคิดแบบนี้ของชิงอะ ชิงเอามาใช้กับทุกสถานการณ์ แล้วก็ขอบคุณทุกๆครั้ง เพราะว่ามันทำให้เราเติบโตทางด้านจิตใจด้วยนะคะ แล้วก็ด้านการให้อภัยด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะ เขียนก่อนก็ได้ค่ะ คือเขียนแล้วก็ มันจะทำให้แบบเบาไปหมดเลยอะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรมาก็ตาม